เป็นที่ยอมรับว่าโลกปัจจุบันนั้นมีความซับซ้อน ปัญหาต่างๆ ที่เกิดจากโลกปัจจุบันก็มีความซับซ้อนทำให้ยากแก่การแก้ไข หนึ่งในทางในทางในการแก้ไขปัญหาความซับซ้อนนั่นคือการคิดเชิงระบบ ในหลักสูตรนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าระบบคืออะไร การคิดเชิงระบบคืออะไรนะครับ เราจะมาเรียนรู้ว่าไอ้การแก้ปัญหาเนี่ยเครื่องมือเหล่านี้นะครับ มันควรจะใช้ได้อย่างไรในองค์กรทำให้คนในองค์กรสามารถเนี่ยเข้าใจร่วมกันได้ ลึกซึ้งถึงปัญหาร่วมกันนะครับ และสิ่งเหล่านี้นะครับจะเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้องค์กรเนี่ยได้เรียนรู้ปัญหา เมื่อเรียนรู้แล้วก็สามารถจะแก้ไขปัญหาได้ ประเด็นสำคัญก็คือทำยังไงที่ทำให้คนในองค์กรนั้น สามารถที่จะมองปัญหาไปในรูปแบบเดียวกัน ความคิดเดียวกัน สิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่นำพาไปสู่การแก้ไขปัญหาร่วมกันในภาพใหญ่ หรือเป็นความเป็นองค์รวมของปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นหลักสูตรนี้จะเป็นหลักสูตรหนึ่งที่ช่วยทำให้องค์กรเราเนี่ยสามารถมี learning organization ได้